การหาเงินแสนจริงๆอาชีพสุจริตก็ทำได้เหมือนกันนะครับมีชาวบ้านที่จังหวัดพะเยาเขารวมตัวกันทำเป็นข้าวหลามกระบอกไม้ไผ่ขายรายได้วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทครับขายข้าวหลามยังไงให้ได้เงินเยอะขนาดนี้ไปฟังเคล็ดลับกันในเศรษฐกิจติดดาวครับ
ชาวบ้านหมู่ห้าตำบลแม่สุกจังหวัดพะเยากำลังตัดไม้ไผ่เพื่อทำกระบอกใส่ข้าวหลามกันอย่างขมักเขม้นข้าวหลามที่นี่ใช่ว่าจะกินกันทั่วไปนะคะเพราะหนึ่งปีจะมีแค่ช่วงฤดูกาลเดียวเท่านั้นขึ้นอยู่กับไผ่ที่มีในชุมชนว่าจะเจริญเติบโตตอนไหนที่จะพร้อมทำเป็นข้าวหลามจุดเด่นของข้าวหลามชาวบ้านเขากระซิบบอกว่าจะหอมเยื่อไผ่เป็นพิเศษและมีไส้สามไส้ให้เลือกรับประทานเช่นไส้ถั่วดำไส้มันและไส้งาที่มีรสชาติหวานนิดๆเค็มหน่อยๆเน้นความมันจากกะทิทำเอาถูกอกถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมากชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเผาข้าวหลามสามารถสร้างรายได้ประมาณ ห้าพัน บาทต่อวันโดยแต่ละวันจะเผาข้าวหลามวันละมากกว่า ห้าร้อย กระบอกโดยมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงที่ส่วนลูกค้าทั่วไปต้องสั่งจองเท่านั้นถึงจะได้กินส่วนราคาขายเน้นความอร่อยไม่เน้นกำไรมากนักเพราะขายแค่กระบอกละ ห้าถึงสิบสอง บาทและขายเฉพาะฤดูหนาวที่ไผ่โตเต็มที่เท่านั้น
ห้าร้อยไปห้าร้อยก็บอกเนี่ย
ห้าร้อยกระบอก
จ้ะ
ข้าวหลามเฮานี่มันเป็นข้าวหลามประเภทจะได้นะครับ
มีจะมีไส้ถั่วดำไส้มันไส้งาเนี่ยเจ้า
อืม
สองสามไส้เจ้า
ในเรื่องการจำหน่ายรู้ครับมันจะได้ไหมครับ
จะมีแม่ก้ามาหับ หับไปส่งเจ้า
นะครับ ราคาเริ่มต้นแล้ว ต่อได้หมด
ห้าบาท ตามที่สุดเจ้า
ครับ
หากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากไปลองลิ้มชิมรสชาติข้าวหลามที่ปีหนึ่งมีหนเดียวและไปอุดหนุนชาวบ้านให้มีรายได้ช่วงโควิดแบบนี้ได้เลยนะคะที่หมู่ห้าตำบลแม่สุกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเจ้า